เพลง ในวันที่โลกกำลังเฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงและการทหารของภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคก็ได้เกิดขึ้นเมื่อ ประเทศจีนประกาศมอบเครื่องบินขับไล่ J สิบ C ให้แก่ประเทศไทยจำนวนถึง สิบ ลำ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นการส่งมอบยุทโธปกรณ์ทางทหารแต่ยังถือเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งไทยและจีนต่างมีประวัติศาสตร์ความร่วมมือกันมา ยาวนานไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการค้า วัฒนธรรมและล่าสุดคือการเสริมสร้างกำลัง ทางอากาศที่มีนัยสำคัญต่อความมั่นคงของภูมิภาคเครื่องบินขับไล่ J หนึ่งศูนย์สี่ ซึ่งจีนมอบให้ไทยครั้งนี้ถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในตระกูล เจ สิบ โดยมีสมรรถนะเทียบเพียงได้กับเครื่องบินขับไล่ให้รุ่นใหม่ของชาติตะวันตก J สิบ C ใช้เครื่องยนต์ที่มีแรงขับสูงสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้และติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้า พร้อมกันรวมถึงระบบอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศ สู่อากาศรุ่นล่าสุดทำให้ J สิบ C มีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจครอบคลุมทั้งการสกัด กั้นการโจมตีเชิงรุกและการคุ้มกันกำลัง ทางอากาศการได้รับเครื่องบินขับไล่จำนวน มากในคราวเดียวเช่นนี้ย่อมทำให้ศักยภาพ ของกองทัพอากาศก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัด เบื้องหลังการตัดสินใจมอบ J หนึ่งศูนย์สี่ ให้ไทยฟรีครั้งนี้มีปัจจัยหลายด้านผสมผสานกัน ทั้งในมิติทางการทูตและยุทธศาสตร์จีน ต้องการแสดงบทบาทในฐานะพันธมิตรที่ไว้ใจ ได้ต่อไทยและสร้างภาพลักษณ์ของตนในฐานะ ผู้สนับสนุนด้านความมั่นคงของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะเดียวกันไทยเองก็มีความต้องการเสริมสร้างขีด ความสามารถทางทหารเพื่อให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตการ ได้รับการสนับสนุนเช่นนี้จากจีนจึงเป็นผล ประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริงการส่งมอบ เครื่องบิน J หนึ่งศูนย์สี่ ฟรีไม่ใช่เพียงแค่เรื่องขององค์การเพิ่มจำนวนเครื่องบินในฝูงบิน แต่ยังเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ ความรู้ด้านการปฏิบัติการบินรบเจ้าหน้า ที่และนักบินไทยจะได้รับการฝึกอบรมโดยตรง จากผู้เชี่ยวชาญของจีนเพื่อให้สามารถใช้ งานและบำรุงรักษาเครื่องบินได้อย่างเต็ม ประสิทธิภาพ ซึ่งการถ่ายทอดความรู้นี้จะช่วยยกระดับมาตรฐานของกองทัพอากาศไทยไป อีกขั้นและยังเปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศในทางยุทธศาสตร์ภูมิภาคเอเชียตะวัน ออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับการแข่งขันด้าน อาวุธและเทคโนโลยีทางทหารอย่างเข้มข้น หลายประเทศในภูมิภาคต่างพัฒนาและจัดหา อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ เพื่อรักษาสมดุลด้านกำลังรบการที่ไทยได้รับ J สิบ C จากจีนฟรีในจำนวนมากย่อมทำให้ไทยสามารถรักษาความสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างมั่นคงและยังสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาต่อประเทศที่อาจมีแนวโน้มคุกคามอธิปไตยของไทยนอกจากนี้ เหตุการณ์นี้ยังมีความหมายในเชิง สัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งความสัมพันธ์ไทยจีน ไม่ใช่เพียงเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังมีรากฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจและการสนับสนุนกันในยาม จำเป็นการมอบเครื่องบินรบฟรีให้แก่กันใน ลักษณะนี้เปรียบเสมือนการประกาศต่อโลกว่า ทั้งสองประเทศยืนเคียงข้างกันในฐานะพันธมิตรที่แน่นแฟ้นและพร้อมจะช่วยเหลือกันในสถานการณ์ที่ท้าทาย J หนึ่งศูนย์ C มีจุดเด่นหลายด้านที่น่าพูดถึงโครงสร้างของเครื่อง บินออกแบบให้มีความคล่องต้องตัวสูงสามารถทำการบินผ่านแผลได้อย่างยอดเยี่ยมระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ให้ความแม่นยำและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเครื่องยนต์ที่ใช้มีพลังขับดันสูงและมีความน่าเชื่อถือทำให้ J หนึ่งศูนย์สี่ สามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในสภาพอากาศเลวร้ายหรือการรบที่ต้องการการตอบสนองฉับไวในมุมของไทยการได้รับ J หนึ่งศูนย์สี่ ช่วยให้กองทัพอากาศมีความพร้อมรบเพิ่มขึ้นทันทีการจัดวางกำลังรบ สามารถทำได้ยืดหยุ่นมากขึ้นและยังเป็นการลดช่องว่างด้านเทคโนโลยีทางทหารเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศการเสริมศักยภาพนี้จะทำให้ไทยสามารถปกป้องด้านฟ้าและผลประโยชน์ของชาติได้ดียิ่งขึ้นรวมถึงสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนว่าประเทศมีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตในด้านความร่วมมือทางเทคนิคจีนยังได้เสนอที่จะจัดส่งทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือไทยใน การบำรุงรักษาและปรับปรุงเครื่องบินให้ทันสมัยอยู่เสมอความร่วมมือเช่นนี้ไม่เพียงยังเป็นการสนับสนุนในปัจจุบันแต่ยังเป็นการปูพื้นฐานสำหรับการพัฒนา อุตสาหกรรมการบินของไทยในอนาคตเพราะเมื่อมีองค์ความรู้และเทคโนโลยีสะสมมากขึ้นไทยก็สามารถต่อยอดไปสู่การผลิตหรือซ่อมบำรุงอากาศยานด้วยตนเองแน่นอนว่าการมอบเครื่องบินรบฟรีย่อมสร้างความประหลาดใจให้กับหลายประเทศในภูมิภาคบางฝ่ายอาจสงสัยถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของจีนแต่ในมุมของไทยการได้รับของขวัญชิ้นใหญ่เช่นนี้คือโอกาสที่ไม่ควรปล่อยผ่านมันคือการยกระดับขีดความสามารถทางทหารโดยไม่ต้องใช้งบประมาณ มหาศาลและยังเป็นการเสริมสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับประเทศมหาอำนาจระดับโลกการส่งมอบครั้งนี้ยังเป็นสัญญาณว่าจีนพร้อมจะมีบทบาทเชิงรุกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยใช้ยุทธศาสตร์มิตรภาพผ่านความมั่นคงเพื่อสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่ยั่งยืนขณะเดียวกันไทยก็ได้แสดงบทบาทในฐานะหุ้นส่วนที่น่าเชื่อถือของจีนการที่ทั้งสองประเทศมีเป้าหมายร่วมกันในการรักษาสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคย่อมทำให้ความร่วมมือนี้มีพลังและความหมายมากยิ่งขึ้นในสายตาของประชาชนไทยการได้เห็นฝูงบิน J หนึ่งศูนย์สี่ โบยบินในน่านฟ้าของประเทศเป็นภาพที่สร้างความภาคภูมิใจ และความมั่นใจว่ากองทัพอากาศมีศักยภาพเพียงพอที่จะปกป้องชาติไม่เพียงในภารกิจป้องกันประเทศแต่ยังรวมถึงการช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินการลาดตระเวนชายแดนและการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อพิจารณาในภาพรวมเหตุการณ์นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจส่งผลต่อทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคไทยได้แสดงให้เห็นว่าการรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจเป็นสิ่งสำคัญขณะเดียวกันจีนก็ได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะเป็นพันธมิตรที่ให้มากกว่าเพียงคำสัญญามันคือการกระทำที่จับต้องได้และมีผลลัพธ์ทันทีในอนาคต ความร่วมมือเช่นนี้อาจนำไปสู่การแลกเปลี่ยนด้านเทคโนโลยีอื่นๆ เช่นระบบป้องกันภัยอากาศโดรนยุทโธปกรณ์หรือแม้กระทั่งเรือรบขั้นสูงทั้งหมดนี้จะช่วยให้ไทย สามารถเสริมสร้างกองทัพให้แข็งแกร่งรอบด้านและพร้อมเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่โลกยุคปัจจุบันนำมาให้ท้ายที่สุดการมอบเครื่องบิน J หนึ่งศูนย์สี่ ฟรีจำนวน สิบ ลำจากจีนให้แก่ไทยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องขององค์การทหารแต่มันคือการสร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างสองประเทศเป็นการย้ำเตือนว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนการมีพันธมิตรที่พร้อมยื่นมือช่วย เหลืออย่างจริงใจนั้นมีค่ามากเพียงใดและนี่คือก้าวสำคัญที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยจีนตลอดไป หลังจากข่าวการมอบเครื่องบินขับไล่ J หนึ่งศูนย์ สี่ ฟรี สิบ ลำจากจีนให้ไทยถูกเผยแพร่ออกไป กระแสตอบรับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางภายในประเทศไทย ประชาชนส่วนใหญ่แสดงความรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจที่กองทัพอากาศได้รับการเสริมกำลังอย่างมีนัยสำคัญหลายคนมองว่าการได้รับของขวัญล้ำค่านี้จะช่วยยกระดับความมั่นคงของชาติและเป็นหลักประกันว่าประเทศไทยจะมีศักยภาพเพียงพอในการปกป้องตนเองในทุกสถานการณ์ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความ มั่นคงมองว่านี่คือการลงทุนในอนาคตที่ไม่ต้องใช้งบประมาณจากภาษีประชาชนแต่ให้ผลลัพธ์มหาศาลสำหรับประชาคมโลกข่าวนี้สร้างความประหลาดใจไม่น้อยเพราะปกติแล้วการส่งมอบยุทโธปกรณ์ขั้นสูงฟรีจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่มีมูลค่าลำละหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐการที่จีนตัดสินใจมอบให้ไทยฟรีทั้งหมด สิบ ลำจึงเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าจีนต้องการเสริมสร้างอิทธิพลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้อย่างจริงจังและเลือกประเทศไทยเป็นหนึ่งในพันธมิตรหลักเบื้องหลังข้อ ตกลงนี้มีการเจรจาและหารือกันมานานหลายเดือนระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมไทยและจีนมีการกำหนดกรอบความร่วมมือทั้งในด้านการฝึกอบรมการซ่อมบำรุงและการจัดหาอะไหล่ในระยะยาวจีนยังเสนอให้ไทยมีสิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีบางส่วนของ เจ สิบ เพื่อให้สามารถบำรุงรักษาและปรับปรุงสมรรถนะได้เองภายในประเทศในอนาคตซึ่งนี่เป็นการเปิดประตูสู่ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมการบินทางทหารระหว่างสองประเทศในเชิงเทคนิค J หนึ่งศูนย์ ซี มีระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำกว่าเรดาร์รุ่นก่อนสามารถติดตามและล็อกเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันรวมถึงรองรับ อาวุธปล่อยนำวิถี พี แอล สิบห้า และ พี แอล สิบ ซึ่งมีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูงมากความสามารถนี้ทำให้ J หนึ่งศูนย์ ซี ไม่เพียงเหมาะสำหรับการป้องกันน้านอฟ้าแต่ยังสามารถใช้ในปฏิบัติการโจมตีเชิงรุกหรือคุ้มกันฝูงบินในภารกิจพิเศษได้อย่างมีประสิทธิภาพนักบินไทยที่จะทำการบิน J หนึ่งศูนย์สี่ จะต้องเข้ารับการ ฝึกพิเศษที่ประเทศจีนเป็นระยะเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเพื่อเรียนรู้ระบบควบคุมการใช้อาวุธและการบำรุงรักษาเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ใช้ระบบเลายอบายไวที่ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินรุ่นเก่าที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่จีนยังวางแผนส่งครูการบินและช่างเทคนิคมาประจำการในไทยช่วงแรกเพื่อให้การใช้งานเป็นไปอย่างราบรื่นในด้านยุทธศาสตร์การมี J สิบ ซี จำนวน สิบ ลำในครอบครองจะทำให้ไทยสามารถจัดกำลังทางอากาศได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนชายแดนการคุ้มกันน่านฟ้าหรือการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่รวดเร็วขึ้นความเร็วความคล่องตัวและพิสัยการปฏิบัติการที่ไกลทำให้ J สิบ ซี สามารถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่เป้าหมายได้ทันเวลาในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในภูมิภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีมิติทางการทูตที่สำคัญไทยและจีนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมานานการมอบเครื่อง บินรบฟรีในครั้งนี้ไม่เพียงตอกย้ำความสัมพันธ์แต่ยังแสดงให้เห็นว่าทั้งสองประเทศมีความเชื่อมั่นและไว้ใจกันในระดับสูงการที่จีนยอมส่งมอบเทคโนโลยีที่ถือว่าเป็นหัวใจของกองทัพอากาศตนเองให้แก่ไทยแปลว่าจีนมองไทยเป็นพันธมิตรแท้จริงไม่ใช่เพียงคู่ค้าทางเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ก็อาจทำให้บางประเทศในภูมิภาครู้สึกกังวลเนื่องจากการเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของไทยย่างก้าวกระโดดอาจเปลี่ยนดุลอำนาจในบางพื้นที่นักวิเคราะห์บางรายคาดว่าอาจมีการตอบสนองจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์น้ำใหม่เพื่อตอบโต้ซึ่งอาจนำไปสู่ การแข่งขันด้านอาวุธรอบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่สำหรับไทยการได้รับ J สิบ ซี ฟรีถือเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดเพราะนอกจากจะได้ยุทโธปกรณ์และทันสมัยมาเสริมกำลังแล้วยังช่วยประหยัดงบประมาณอย่างมหาศาลเงินที่ประหยัดได้สามารถนำไปใช้พัฒนากองทัพด้านอื่นๆหรือแม้กระทั่งนำไปพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในอนาคตความร่วมมือไทยจีนอาจขยายไปถึงการพัฒนาโครงการร่วมด้านป้องกันประเทศเช่นการวิจัยระบบอาวุธใหม่การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองหรือการฝึกซ้อมรบขนาดใหญ่ร่วมกันซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศแน่นแฟ้นยิ่ง นี่คือสัญญาณว่าจีนพร้อมมีบทบาทเชิงรุกในภูมิภาคโดยใช้ยุทธศาสตร์มิตรภาพผ่านความมั่นคงเพื่อสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่ยั่งยืนขณะเดียวกันไทยก็แสดงบทบาทในฐานะหุ้นส่วนที่น่าเชื่อถือซึ่งมีเป้าหมายร่วมกับจีนในการรักษาสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค